nithaninlife เล่าชีวิตในนิทาน
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนิทานพื้นบ้านไทยที่หลายคนน่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับ โสนน้อยเรือนงาม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้หลายคนอาจจะเคยฟังตอนเด็กๆเนาะ
ใช่ครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้แค่เล่าเรื่องนะ เราจะมาเจาะลึกกัน โดยเฉพาะ 3 ตัวละครหลัก โสน้อย เจ้าชายวิจิตรจินดา แล้วก็นางกุลา
ค่ะ แล้วก็จะลองดูด้วยว่า เอ๊ะ เรื่องเก่าขนาดนี้เนี่ย มันมีข้อคิดอะไรที่อาจจะแบบเชื่อมโยงกับชีวิตคนวัยทำงานวัย 30-40 ตอนนี้ได้บ้างไหม
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มที่นางเอกเลย โสน้อยจุดเด่นมากๆของเธอคือ เกิดมาพร้อมกับเรือนน้อยที่เป็นไม้โสนติดตัวมาเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นของคู่บุญ เป็นสัญลักษณ์ของคุณค่าหรือพรสวรรค์บางอย่างที่ติดตัวมาแต่เกิดเลยนะ
แล้วก็มีคำทำนายอีกว่าต้องออกจากเมือง ต้องไปเจอเนื้อคู่ แต่ก็จะลำบากมาก
อือฮึอันนี้คือจุดเริ่มต้นเลยของการเดินทาง การผจญภัย การทดสอบความอดทน แล้วก็คุณค่าที่อยู่ในตัวเธอเนี่ยแหละค่ะ เรือนน้อยก็เหมือนเป็นแก่นแท้ที่อยู่กับเธอตลอด
แต่เรื่องความมีเมตตาของเธอนี่ก็น่าคิดนะครับ คือไปช่วยนางกุลาทั้งที่เพิ่งเจอกันแป๊บเดียวเอง
นั่นสิคะ แล้วผลคือโดนหักหลังซะงั้น
ใช่ครับ เลยสงสัยว่า เอออันนี้คือเน้นเรื่องคุณธรรมความเมตตามากๆ หรือว่าเป็นแค่แบบพล็อตที่ทำให้เห็นว่านางกุลาเนี่ยร้ายกาจขนาดไหน
จริงๆ ตีความได้หลายแง่นะคะ
อืม
บางทีก็มองว่าเออนี่แหละคือเมตตาธรรมแบบโบราณจริง ๆ คือช่วยโดยไม่เลือกเลย
อืม
แต่อีกมุมก็คือมันต้องสร้างความต่างให้ชัดเจนไปเลยระหว่างดีกับชั่ว
เพื่อให้เห็นผลของการกระทำ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งการกระทำนั้นสุดท้ายก็นำเธอไปสู่จุดที่แบบลำบากมาก โดนสวมรอยกลายเป็นทาสในเรือนตัวเอง
ถึงอย่างนั้นตัวตนจริง ๆ ของเธอก็ยังออกมาอยู่ดีนะ อย่างตอนที่แบบเย็บกระทงใบตองสวยมากๆเลย
ใช่ใช่ฉากนั้นชัดเจนมาก
ขณะที่นางกุลาทำบายสีไม่ได้เลย ซึ่งบายสีนี่ถือเป็นงานฝีมือชั้นสูงนะ
อืมใช่ค่ะ มันตอกย้ำเลยว่าสถานะทาสภายนอกเนี่ย มันปิดบังคุณสมบัติหรือคุณค่าจริง ๆ ของเธอไม่ได้เลย โสน้อยก็เลยเหมือนเป็นตัวแทนของความดี ความอดทน คุณค่าภายในจริง ๆ ที่ไม่เปลี่ยนไปตามสถานการณ์
ซึ่งก็ตรงกับแนวคิดว่าแก่นแท้สำคัญกว่าเปลือกนอก
ถูกต้องค่ะ
ทีนี้มาดูฝั่งเจ้าชายวิจิตรจินดาบ้าง อันนี้น่าสงสารนะ คือต้องคำสาปนอนรอเนื้อคู่มาช่วยตั้งหลายปี
ค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเจ้าชาย คือถึงจะโดนนางกุลาหลอกนะ แต่ลึกๆก็เหมือนมีความสงสัยอยู่ไม่ได้เชื่อทั้งหมด
อ๋อ ครับครับ
มันแสดงถึงความขัดแย้งในใจ การพยายามจะแยกแยะว่าอะไรจริงอะไรหลอก
นั่นสินะครับ ก็เลยมีการลองทดสอบนากุลาหลายอย่าง
ใช่ค่ะ ซึ่งนางกุลาก็ทำไม่ได้เลย โดยเฉพาะเรื่องฝีมือ
และจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือตอนไปทะเลที่มีการฝากซื้อของนี่แหละ
การฝากซื้อโสน้อยเรือนงามนั่นแหละค่ะ คือกุญแจเลย แล้วพอเจ้าชายเข้าไปในเรือนน้อยได้ปุ๊บ
ความจริงเปิดเผย
ใช่ค่ะ เรือนน้อยทำหน้าที่เหมือนเป็นเครื่องพิสูจน์เลย พิสูจน์รักแท้ พิสูจน์ตัวตนจริง ๆ ของโสน้อย มันคือสัญลักษณ์ของการมองทะลุเปลือกนอกเข้าไปเห็นคุณค่าข้างใน
เจ้าชายก็เลยเหมือนเป็นตัวแทนของคนเราที่บางทีต้องตัดสินใจ ต้องพยายามมองหาความจริงท่ามกลางข้อมูลที่อาจจะไม่ถูกทั้งหมด
อืม ซึ่งเป็นทักษะสำคัญมากในชีวิตจริงเลยนะคะ
มาถึงตัวละครที่สร้างสีสันและความขัดแย้งมากที่สุด นางกุลา
โอ้โห ตัวนี้คือแบบชัดเจนมาก
ตามเรื่องคือบอกว่ารูปร่างหน้าตาไม่สวยงามเลย รูปนั้นดำกำยำผิวเนื้อคล้ำดำหนักหนา
ค่ะ ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ การที่วรรณกรรมสมัยก่อน ผูกเรื่องให้รูปร่างภายนอกกับจิตใจมันสัมพันธ์กัน
กลับเหมือนจะตอกย้ำอคติเรื่องหน้าตาหรือเปล่า
ก็อาจจะมองอย่างนั้นได้ค่ะ แต่ถ้ามองในปัจจุบันเราอาจจะต้องมองไปที่พฤติกรรมมากกว่าเนาะ
กลับ
พฤติกรรมของนางกุลาเนี่ยชัดเจนมาก คือฉวยโอกาส เนรคุณ หลอกลวง เพื่อให้ตัวเองได้สถานะที่ดีขึ้น
อยากได้การยอมรับแต่ใช้วิธีผิด
ใช่ค่ะ มันสะท้อนด้านมืดของมนุษย์จริง ๆ นะ แล้วถึงจะพยายามสวมรอยยังไง สุดท้ายก็โป๊ะแตกอยู่ดีเพราะขาดทักษะจริง
ทำอะไรก็ไม่เป็น อย่างงานฝีมือที่สตรีชั้นสูงเขาทำกัน
ๆ นั่นล่ะค่ะ มันบอกว่าการหลอกลวงมันมีขีดจำกัด สุดท้ายความสามารถหรือการไม่มีความสามารถเนี่ย มันก็ต้องเผยออกมา นางกุลาคือบทเรียนเลยว่าเปลือกนอกมันอยู่ไม่นาน
ผลของการกระทำก็ตามมา
แน่นอนค่ะ
เอาล่ะครับ พอเรามองผ่านทั้ง 3 ตัวละครนี้แล้ว ทีนี้ลองมาเชื่อมโยงกับชีวิตจริงดูบ้าง เรื่องคลาสสิกแบบนี้มันให้อะไรกับคนวัย 30-40 ที่กำลังเจอเรื่องท้าทายเยอะแยะในชีวิตได้บ้างครับ
ประเด็นแรกเลยที่ชัดมากคือ คุณค่าที่แท้จริงกับภาพลักษณ์ภายนอก โสน้อยกับเรือนน้อยของเธอก็เหมือนคนเราที่มีแก่น มีทักษะ มีความสามารถจริง ๆ ติดตัว
อืม ครับ
ส่วนนางกุลาคือการพยายามสร้างภาพลักษณ์ภายนอกสำหรับคนวัยทำงานที่อาจจะเจอความไม่แน่นอน การที่เรามุ่งพัฒนาเรือนน้อยของเรา คือความสามารถจริง ๆ มันสำคัญกว่าการไล่ตามแค่ตำแหน่งหรือภาพลักษณ์นะ
จริงด้วยครับ แล้วก็เรื่องความอดทน ชีวิตโสน้อยนี่เจอหนักมากนะ ทั้งพลัดพรากโดนใส่ร้าย
ใช่ค่ะ
มันอาจจะคล้ายๆ กับความรู้สึกเคว้งคว้าง หรือเจอทางตันที่คนวัยนี้อาจจะเจอ
อืเหมือน quarter life crisis อะไรทำนองนั้น
ใช่ครับ แต่ไม่ใช่แค่ทนไปวันๆนะ แต่คือการยืนหยัดอยู่ได้ด้วยคุณค่าที่เรามี เหมือนโสน้อยที่ยังเป็นตัวเองได้ แม้จะลำบาก
ถูกต้องค่ะ แล้วก็เชื่อมโยงกับเรื่องความดีความสามารถ คือแม้โสน้อยจะตกต่ำเป็นทาส แต่ฝีมือกับความดีก็ยังปรากฏออกมาได้ ในชีวิตจริงก็เหมือนกัน สิ่งที่เราเป็นเราทำได้นี่แหละคือรากฐานที่มั่นคงจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลือกหรือตำแหน่งที่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้
สุดท้ายก็คงเป็นเรื่องผลของการกระทำหรือ cause and effect
ใช่ค่ะ การที่นางกุลาต้องรับผลกรรม มันไม่ใช่แค่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่มันคือบทเรียนเรื่องความรับผิดชอบ
การยอมรับความจริงแก้ไขไม่ใช่แก้ตัว หรือโทษคนอื่น
ค่ะ ซึ่งเป็นทัศนคติที่สำคัญมากสำหรับการเติบโต การก้าวข้ามอุปสรรคในวัยนี้เลย
จะเห็นว่าโสน้อยเรือนงามนี่มีอะไรลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นนิทานที่ไม่ใช่แค่นิทานก่อนนอนจริง ๆ แต่สะท้อนสัจธรรมชีวิตที่ยังใช้ได้อยู่เสมอ
เป็นข้อคิดที่ร่วมสมัยมากครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันวันนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันดูเล่น ๆ นะคะ
ครับ
ในยุคสมัยเนี้ยที่แบบภาพลักษณ์การนำเสนอตัวเองในโซเชียลมีเดียมันสำคัญมากเลย เราจะแยกโสน้อยที่มีคุณค่าจริง ๆ จากข้างใน ออกจากนางกุลาที่เน้นแต่สร้างภาพลักษณ์ภายนอกในชีวิตจริงของเราได้ยังไง
โอ้โห คำถามน่าคิดมากครับ
และที่สำคัญกว่านั้นคือ แล้วตัวเราเองล่ะกำลังสร้างเรือนน้อยที่แข็งแกร่งจากข้างใน หรือว่ากำลังหลงไปกับการสร้างแค่เปลือกนอกอยู่หรือเปล่า
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปทบทวนตัวเองเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับมุมมองดีๆในการเจาะลึกเรื่องราววันนี้
ยินดีค่ะ
ถ้าคุณชอบเรื่องราวนิทานแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม nithaninlife เล่าชีวิตในนิทานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ